โอ อนุชิตปล่อยโฮกลางรายการค่ะ ต้องบอกว่าถึงกับตกใจเมื่อโอเองเนี่ยโพสต์คลิปหนึ่งลงอินสตาแกรมสีหน้าไม่สู้ดี ตาแดงก่ำจากการร้องไห้ไม่รู้ว่า เหตุที่ร้ายแรงสิ่งใดถึงทำให้เป็นเช่นนี้ โดยคลิปนี้นะคะเจ้าตัวก็พูดสวัสดีแฟนๆว่าสวัสดีครับ อนุชิตครับ ก่อนที่เจ้าตัวจะพยายามควบคุมอารมณ์สักพักไม่ได้พูดอะไร ปล่อยให้น้ำตาไหลเรื่อยๆ จากนั้นเจ้าตัวก็เริ่มพูดถึงสาเหตุการร้องไห้คำตอบที่ได้จัดว่าพีคมากค่ะ ฟังจบแล้วอึ้งเลย เดี๋ยวโอกล่าวว่า โอขอโทษนะ โอรู้ว่าตอนนี้ทุกคนลำบากมาก เพราะอากาศมาร้อน แต่โอพยายามแล้วที่จะไม่ฮอตไปมากกว่านี้ มันทำไม่ได้ แล้วพอโอฮอตเนี่ยอากาศมันก็ร้อน ทำไมทุกคนก็ร้อนไง ทุกคนโพสต์บ่นโน่นนี่ว่าแบบลำบาก ร้อนหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษที่เป็นต้นเหตุ ขอโทษที่ทำให้มันฮอต ขอโทษที่ฮอตเกินไป ขอโทษครับ แม่งานนี้ทำเอาแฟนคลับเนี่ยฮากันลั่นเลยละค่ะ